สวัสดีค่ะต่ายแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะวันนี้ต่ายอยู่ที่หมู่บ้านลานทองค่ะปากเกร็ดนนทบุรีค่ะวันนี้จะพามาชมกับเรือนกรรณิการ์แบบยกใต้ถุนสูงค่ะบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านที่จะตอบข้อสงสัยของลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่ถามว่าเรือนกรรณิการ์สามารถยกใต้ถุนสูงได้ไหมใต้ถุนสูงแล้วจะมีรูปแบบลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาชมความงามของเรือนกรรณิการ์แบบยกใต้ถุนสูงกันค่ะเดี๋ยวเข้าไปชมความงามกันค่ะ เรือนกรรณิการ์แบบยกใต้ถุนสูงหลังนี้นะคะก็ถูกดีไซน์ให้มีตัวบันไดค่ะเอ่อเป็นบันไดแบบสิบสามขั้นนะคะก็จะมีตัวชานพักบันไดและมีตัวหลังคาคุมบันไดเก๋ๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตรงชานพักบันไดนะคะก็จะมี ระเบียงที่เราติดตั้งเป็นม้านั่งมีพนักพิงไว้สำหรับให้ลูกค้าสามารถนั่งกินลมชมวิวสามารถนั่งพูดคุยปาร์ตี้กันบริเวณชานพักนี้ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปชมด้านบนค่ะ ตรงซุ้มบันไดนะคะก็จะติดตั้งตัวไฟค่ะซึ่งเป็นโคมไฟระย้าค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ขึ้นมาจากตรงบันไดจากชานพักบันไดนะคะขึ้นมาอีกหนึ่ง step ก็จะเป็นตัวระเบียงหน้าค่ะ ระเบียงหน้านะคะก็ถูกดีไซน์ให้เป็นระเบียงหน้าขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรเป็นระเบียงหน้าขนาดใหญ่เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมความงามภายในตัวบ้านกันค่ะ จากด้านระเบียงนะคะเปิดประตูคู่หน้าสวยๆแบบนี้ค่ะก็จะเจอกับตัวห้องรับแขกค่ะเชิญค่ะ ตัวห้องรับแขกห้องนี้นะคะขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรค่ะ ตัวภายในห้องนะคะก็ตอนนี้ติดผ้าม่านให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างรับแสงแล้วก็ตัวด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างรับลมรับแสงเช่นเดียวกันค่ะ หลังนี้ลูกค้าให้เราติดตัวมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนห้องนี้ก็ระบุสวิตช์ปลั๊กไว้แต่ละมุมห้องเรียบร้อยแล้วค่ะตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ ตัวประตูหน้าค่ะก็ติดตั้งเป็นประตูมุ้งลวดเช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้ค่ะ โคมไฟห้องนี้นี่ค่ะโคมไฟลำโพงบลูทูธค่ะตามสไตล์คอนเซปต์ของแสงชัยรุ่งเรืองเช่นเดียวกันค่ะอ่าก็จะเป็นตัวของห้องนอนค่ะ ก็จะมีตัวประตูเลื่อนสวยๆนะคะตามสไตล์ของเรือนกรรณิกาเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะกั้นระหว่างตัวห้องรับแขกและห้องนอนค่ะ เชิญค่ะเปิดประตูเลื่อนเข้ามานะคะก็จะเจอเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวพื้นแน่นๆเลยค่ะ ไม่มีออสไม่มีแอดค่ะ รับประกันความแข็งแรงสวยงาม ตัวห้องนอนนี้นะคะก็ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรยี่ค่ะ เป็นไซส์ของเรือนกรรณิการ์เดิมเช่นเดียวกันค่ะตัวสวิตช์ปลั๊กก็เช่นเดียวกันค่ะระบุจุดได้ค่ะลูกค้าอยากจะได้ปลั๊กเอาไว้เสียบทีวีเสียบพัดลมหรือว่าเสียบโทรศัพท์ใช้งานตรงไหนบอกเราได้ค่ะ จะตั้งทีวีตรงไหนระบุจุดได้ค่ะ ห้องนี้ก็ติดตั้งผ้าม่านให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะผ้าม่านหลังนี้นะคะจะใช้เป็นสีทองค่ะเราจะเรียกว่าสีไหมทองค่ะ ตัวประตูหน้าต่างเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าอยากได้หน้าต่างแบบไหนขนาดเท่าไหร่เป็นหน้าต่างกระจกเป็นหน้าต่างลูกฟักมีจำนวนกี่บานอันนี้เลือกได้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ ไซส์ของเรือนกรรณิการ์เดิมนี้นะคะก็จะเป็นขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องน้ำหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำเช่นเดียวกันค่ะก็สามารถระบุจุดได้ว่าห้องน้ำหนึ่งห้องลูกค้าจะเอาเป็นห้องน้ำในห้องนอนหรือห้องน้ำในห้องรับแขกก็ได้ค่ะ ส่วนหลังนี้นะคะลูกค้าระบุจุดเอาไว้ให้เป็นห้องน้ำอยู่ในห้องนอนทางด้านนี้เลยค่ะ อ่า แสงอาจจะน้อยนิดนึงนะคะพอดีว่าลูกค้ายังไม่ได้เดินเมนเข้าตัวบ้าน ตัวชุดสุขภัณฑ์นะคะเรามีแถมให้ในตัวเรือนอยู่แล้วค่ะก็จะมีชักโครกอ่างล้างหน้าสายชำระฝักบัวกระจกราวแขวนผ้านะคะตัวสุขภัณฑ์ที่เราแถมให้ก็คือเป็นสุขภัณฑ์ของกะลัดค่ะ ส่วนงานเพิ่มเติมอื่นๆลูกค้าอยากจะใส่ ตัวฉากกั้นอาบน้ำตัว เครื่องทำน้ำอุ่นหรืออ c เซสซอรี่อะไรอื่นๆก็สามารถให้ทางเราติดตั้งเพิ่มเติมได้ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปชมความงามด้านล่างของตัวเรือนกันนะคะ เชิญค่ะ อ๋อที่จะลืมเสียไม่ได้ค่ะตรงนี้อยากอวด ตู้ control ค่ะหลังนี้นะคะตัวตู้ control จะอยู่ในนี้ค่ะ ทุกหลังค่ะเราจะติดตัวตู้ control แบบระบบติดมีตัวกันดูดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะตามมาตรฐานของไฟฟ้า ดังนี้ลูกค้าขอเป็นตู้ไม้ค่ะติดตั้ง เก๋ๆสวยๆแอบอยู่ตรงนี้ค่ะไปค่ะ ค่ะมาชมในส่วนของงานใต้ถุนบ้านกันค่ะ เรือนกรรณิกาเดิมนะคะจะมีความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรบันไดห้าขั้นค่ะตัวเสานะคะก็จะเป็นเสาขนาดหกคูณหกแต่ว่าหลังนี้มีการยกใต้ถุนสูงค่ะหลังนี้ยกใต้ถุนสูงสองเมตรห้าสิบค่ะเปลี่ยนจากเสาเดิมหกคูณหกเป็นเสาใหญ่ๆแบบนี้ค่ะขนาดแปดคูณแปดค่ะ ตัวเสากับไม้โครงสร้างเป็นงานไม้เต็งแดงค่ะส่วนตัวเรือนนะคะจะเป็นไม้สักเป็นงานไม้ใหม่อบแห้งเข้าลิ้นไม้ค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หลังนี้นะคะลูกค้าก็ให้เราทำการเทพื้นซีเมนต์ค่ะเท่ากับขนาดตัวบ้านยื่นหนึ่งเมตรรอบด้านค่ะแล้วก็ความหนาของซีเมนต์นะคะก็จะหนาขึ้นมาสิบเซนค่ะพร้อมเดินระบบไฟภายในบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะติดหลอดส่องสว่างเป็น แอล อี ดี ให้ทั้งหมดเดินระบบไฟเดินระบบเมน้ำภายในห้องน้ำภายในตัวบ้านให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขุดตัวบ่อเกลอะตัวบ่อบำบัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ภายใต้ถุนนะคะเราจะเห็นเสาขนาดแปดคูณแปดใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะทั้งหมดสิบต้นค่ะ ตัวใต้ถุนนะคะจะมีพื้นที่โล่งเพื่อให้ลูกค้ารับลม กว้างมากค่ะ ตัวงานใต้ถุนค่ะจะมีการร้อยท่อติดระบบแสงสว่างให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยค่ะ หลังนี้นะคะลูกค้าแยกเมนออกมาอีกหนึ่งจุดค่ะ ทางด้านนี้ค่ะก็จะมีตัวตู้ control แยกออกมาอีกหนึ่งตู้เพื่อไว้สำหรับเวลาที่ลูกค้าจะต่อ ไฟเพิ่มในการที่จะใช้ปั๊มน้ำหรือใช้ในงานอื่นๆก็สามารถต่อเมนได้จากเมนจุดนี้ได้เลยไม่ต้องไปยุ่งกับตัวเมน ด้านบนของตัวบ้านค่ะ ส่วนงานท่อที่ไว้ว่าจะเป็นงานท่อน้ำดีท่อน้ำเสียนะคะหลังจากที่ปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วเราก็จะเก็บงานสีของตัวท่อน้ำดีท่อน้ำเสียทั้งหมดให้มีความสวยงามเรียบเนียนเข้ากับตัวบ้านแบบนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะตอนนี้ที่ถ่ายก็ มี ลมพัดเย็นอยู่ตลอดเวลาค่ะก็จะได้รับลมของเวลาที่เราอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านภายใต้ถุนได้อีกเท่ากับอีกหนึ่งเท่าของตัวบ้านค่ะสำหรับเรือนกรรณิกา เรือนกรรณิกานะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดสามแบบค่ะคือเรือนกรรณิกาเดิมคือบ้านขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องน้ำมีความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรบันไดห้าขั้นค่ะหลังนี้จะเป็นเรือนกรรณิกาเดิมแต่ว่าเป็นยกใต้ถุนสูงค่ะหลังนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องน้ำเหมือนกันค่ะเพียงแต่จากความสูงเดิมหนึ่งเมตรเปลี่ยนเป็นความสูงสองเมตรห้าสิบสามารถใช้พื้นที่ใต้ถุนโล่งๆสวยๆแบบนี้ที่ทุกคนได้เห็นค่ะกับอีกแบบหนึ่งคือเรือนกรรณิกาแบบต่อเติมค่ะเรือนกรรณิกาแบบต่อเติมจะเพิ่มตัวห้อง ครัวกับตัวระเบียงหลังเพิ่มขึ้นมาค่ะก็สามารถเอาเรือนกรรณิกาแบบต่อเติมนะคะมายกใต้ถุนสูงแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเรือนกรรณิกายกใต้ถุนสูงแบบนี้นะคะสนนราคาอยู่ที่ เก้าแส นแปดหมื่น บาทค่ะสำหรับหลังนี้เบ็ดเสร็จสวยงามแบบนี้เลยค่ะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรหาต่ายได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก สี่ หก ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะและฝากติดตามผลงานเพิ่มเติมของเราได้จาก Facebook นะคะแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง YouTube แสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองด้วยค่ะ